สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็เป็นแกะกล่องนะครับจากทางบ้านนะครับ วันนี้มีมาสองกล่องด้วยกันนะครับ เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับ อันนี้ส่งมาจากนะครับกรุงเทพนะครับ นี่จตุจักรนะครับ อ่า มาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นไปรษณีย์นะรายการนี้ อ่า นี่นะครับ อุ้ย เป็นทีเด็ดเลยนะครับ อ่า ชุดนี้ เป็นรุ่นพัดนพเก้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ กล่องแบบนี้นะครับ ทีเด็ดเลย บางรายการจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ เป็นด้ามงานะครับ ด้ามงา อันนี้เป็นการซื้อจากพ่อค้าด้วยกัน อันนี้โอนเงินไปแล้วนะครับ อันนี้โอนเงินไปแล้วนะครับ นี่ตามจีบนะครับ กว่าเขาจะตอบ <laughs> นะครับ นี่นะครับ ทีเด็ดเลย เดี๋ยวผมจะให้ค่อยๆให้ชมทีละรายการนะพี่นะ อ่า เป็นคลิปแกะกล่องได้มาทั้งหมดห้าเล่มด้วยกันนะครับ ห้าเล่มด้วยกันนะครับ เป็นด้ามงาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นด้ามงาทั้งหมด อ่ะ เริ่มจากเล่มนี้ก่อนไหม เอาเล่มเล็กก่อนเนาะ เล่มเล็กก่อนนะครับ นี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพัดนพเก้านะครับ ปี เอ่อ ปีหกสี่นะครับ มวลสารนะมวลสารทั้งหมด สองร้อย กว่าชนิดนะครับ นี่ แล้วก็มีชิปสแกนบริเวณตรงนี้นะครับ ใช้ เอ่อ มันมีแอปอยู่นะครับ สแกนนะครับ จะขึ้นมาเป็น อ่า เลข run number เลย นี่ อันนี้เลขโค้ด หนึ่งสองสาม นะครับ เป็นด้ามงา นะครับ จัดสร้างได้ดีมากนะครับ สำหรับรุ่นนี้ มวลสารดี พิธีดีครับ นี่ ด้ามงา ไซส์นี้ผมได้มาสองเล่มนะครับ ผมได้มาสองเล่มด้วยกัน ก็มีเล่มนี้แล้วก็เล่มนี้ มีมาสองเล่ม เป็นไซส์ สองจุดห้า ใบ อ่า หล่อมวลสารนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ อ่า ต่อไปมาดูทีเด็ดนะครับ นะครับ อะไรก็เด็ดไปหมดนะครับ <laughs> มันมีไม่กี่รุ่นนะครับ มีด มีดหมอหลวง หลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ เป็นแกะช้างสามเสียนนะครับ ไม้ ไม้พยุงนะครับ จำนวนการจัดสร้างห้าเล่มเท่านั้นนะครับ อ่า เล่มนี้เลขสามนะครับ ตอกตรงนี้ยิงเลเซอร์เป็นมีดหัวใจยอดศิลป์มวลสารสองร้อยกว่าชนิดนะครับ แล้วก็มีชิปสแกนด้วยนะ นี่นะครับ ทีเด็ดเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ นี่ นี่เป็นเขาเรียกว่ามวลสารชุดแรก เขาบอกว่าเป็นมวลสารชุดแรกจะออกออกแดงๆคล้ายๆทองแดงนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเอ่อมวลสารรวมทองเหลืองเลยนะครับ นี่นะครับ มวลสารสองร้อยกว่าชนิด แล้วก็มวลสารที่ใบมีดอีกนะครับ รวมกันแล้วอ่ะสองร้อยกว่าชนิด สวยงามมากนะครับ แกะเป็นช้าง อ่า เป็นช้างสามเสียนนะครับ สวยนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะ นี่กล่องผ้าไหมอย่างดีนะครับ กล่องผ้าไหมอย่างดีเลยนะครับ อ่า ส่งตรงมาจากนะครับพี่โยนะครับพี่โย อ่าเป็นผู้สร้างเลยนะเก็บไว้เองแล้วก็จานนะครับเอาให้หลวงพ่อจานกับมือเลยนะครับ เอาให้หลวงพ่อจานกับมือมีรูปจานมือด้วยนะอันนี้ นะครับมีรูปจานมือมีรูปปลุกเสกนี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบเหมือนกันนะครับใบเหมือนกันเดี๋ยวผมจะแกะให้ชม ถ้าเป็นท้าวเวสด้ามงาฝักงานะครับมีชิปสแกนเหมือนกันนะ อ่า อ่านี่ครับจานนะครับ อุ้ย อันนี้หลุดเป็นเรื่องปกตินะที่เป็นกาวมันหมดอายุนะครับก็ใส่ใส่กาวได้ปกตินะครับใส่กาวได้ปกติ นะครับนี่นะอ่ามาลอง ลองชักฝักออกมานะครับนี่ นี่นะครับ นี่เล่มนี้เลขเก้านะครับเล่มนี้เลขเก้า นะครับสร้างทั้งหมดสิบเล่มนะครับสร้างมีแค่สิบเล่มเท่านั้นนะครับสวยงามเลยนะครับแกะยักษ์สวย นะครับ เป็นแหมเงินนะครับแหมเงินนะครับ โอ้โหหลวงพ่อจานยังแจ่มโจ๊ะอยู่เลยนะ หลวงพ่อจานเองยังแจ่มโจ๊ะอยู่เลยนะครับ อ่าชุดนี้ ก็วางไว้ตรงนี้นะครับอ่ะอีกหนึ่งเล่มนะครับอีกหนึ่งเล่มจะเป็นพรมสีหน้านะครับ พรมสี่หน้านะครับนี่ พรมสี่หน้าสร้างทั้งหมดห้าเล่มเท่านั้นนะครับ พรมสี่หน้าสร้างห้าเล่มเท่านั้นนะครับนี่ นะครับพรมสี่หน้า จานหมึกนะครับจานว่าเจ้าคุณพัฒนะครับ นี่ นี่จะสร้างปีหกสี่นะครับ นี่นะครับเลขสองนะครับผมสีหน้าแกะหูงานได้สวยมากนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมในช่วงท้ายนะครับอ่า มาดูนะครับอีกหนึ่งลังนะครับอีกหนึ่งกล่องที่ส่งมาแบ่งปันนะครับอีกหนึ่งกล่องที่ส่งมาแบ่งปัน ก็จะเป็นกล่องนี้นะครับนี่ ถ้าแพ็คกล่องใหญ่แบบนี้นะครับผมอยากจะให้พี่เนี่ยพันตรงนี้มาด้วยนะครับเพราะเนี่ยเห็นไหมมันเงิงนะครับทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นแล้วว่าของข้างในยังอยู่ไหมนะครับ อ่าเป็น น่าจะเป็นเล่มใหญ่นะเล่ม เล่มใหญ่เก้านิ้วอ่ะเล่มเนี้ยนะครับ อ่า นะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น หอระฆังนะหอระฆังหกสาม อ่า นะเพราะว่าเล่มใหญ่ นั้นมันจะจำง่ายเพราะมันมีเล่มใหญ่มันสร้างน้อยนะพี่เนาะไม่ค่อยได้พบเจอ นะครับ บางครั้งผมบอกว่าให้ต้องเขียนชื่อเฟซมาให้ผมนะไม่งั้นผม มันนานกว่าผมจะเอินกว่าผมจะโอนผมจะหาเจอนี่นะครับจริงๆด้วยหอระฆังนะครับ รุ่นนี้นะครับมวลสารเยอะแล้วก็ปลุกเสกยาวนาน นะครับปลุกเสกถึง สิบเอ่อสิบวาระนะครับอ่าสิบวาระ นี่นะครับ โอ้โหสวยงามต่อโค้ดสำเร็จนะครับเลขโค้ดหนึ่ง หนึ่งแปดสองครับนี่ โอเคครับวันนี้มีมามีเข้ามาเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ